สบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคน ตอนนี้บ่าวแมนไชอยู่ที่ถนนดงประลาน และก็ออกมาสู่วงเวียน วงเวียน คูเวียงเนาะทุกคน ถนนคูเวียงตัวนี้ ทางหน้าของเราก็สิเป็น ห้างภาคสันเนาะ มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาชมบรรยากาศของ ห้างอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าในคลิปก่อนหลายๆคนก็ว่า เงียบเหงาหลายเนาะ แต่ว่าในคลิปนี้บ่าวแมนไชก็มาช่วง แลงๆ มื้อนี้ก็เป็น แลงของวันพฤหัส เวลา ห้าโมง ครึ่งทุกคนห้าโมงครึ่งปลายๆเนาะ ใกล้สิฮอดหกโมงแล้ว ก็ถือว่าเป็นเวลา เลิกเวียกเลิกงานของหลายๆคนก็ เดินทางกลับบ้านกลับช่องเนาะทุกคน ทางหน้าเฮานี่เนาะก็สิเป็น ห้างภาคสัน บ่อนนี้ก็สิมี ร้านบันเทิงเนาะยามค่ำคืน มีเทค ดีพลัส มื้อนี้บ่าวแมนไชก็สิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศแล้วก็สิพาไปเบิ่ง เมเจอร์มื้อนี้ซึ่งว่ามีหนังเข้าใหม่ซึ่งว่า เป็นหนัง ภูพานสะอื้น ของประธานห้างเนาะที่ว่า เปิดฉายในเมเจอร์มื้อนี้บ่ฮู้ว่าทางฝั่งลาวมีหรือบ่ทุกคน บ่ฮู้ว่า อยู่เมเจอร์ฝั่งลาวหนังภูพานสะอื้นเข้าคือกันบ่
เริ่มเล่าโปรโมชั่น Ford Expo ปี
ทางหน้าก็มีเขาเจ้าจัดบูธ
ถ้าลูกค้าท่านใดซื้อหรือจองรถ Ford ทุกรุ่น
ของ ฟอร์ดเนาะ
รับโชคสองสั้นไปเลย โชคสั้นที่หนึ่งฟรีบัตรน้ำมันสูงสุดสองล้านกีบ
ก็สิมีตุกๆถ้ารับผู้โดยสาร เดี๋ยวเราเอารถเข้าไปฝากก่อนเนาะ บรรยากาศอยู่ทางหน้าห้างภาคสัน เดี๋ยวว่าแม่นไชสิเอารถเข้าไปจอดอยู่ บ่อนฝากเนาะแล้วก็สิย่างออกมา ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ทางข้างนี้เนาะทุกคน มื้อนี้ตอนเที่ยงก็อากาศร้อนหลายประมาณ สามสิบเจ็ดหาสามสิบแปด องศา ตอนนี้ก็ถือว่าเย็น ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเอารถเข้ามาฝากก่อนเนาะ ລົດກໍຫຼາຍເນາະ ຢູ່ໃນນີ້ກໍຊິມີທັງລົດຂອງພະນັກງານທີ່ວ່າມາເຮັດວຽກຢູ່ທີ່ພາກສັນນຳທຸກຄົນ ສະບາຍດີກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງທຸກຄົນ ຕອນນີ້ບ່າວแมนไชก็อยู่ที่ห้างพาร์คสันเนาะ ก็สิพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่ห้างพาร์คสัน แล้วก็เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ อยู่ในเขตใจกลางเศรษฐกิจเวียงจันทน์ในมื้อนี้เนาะทุกคน ซึ่งว่ามื้อนี้ก็มีหนังใหม่เข้าเมเจอร์เนาะ เป็นหนังผู้พานสะอื้น บ่ฮู้ว่าอยู่ฝั่งลาวเขาเจ้าฉายคือกันหรือบ่เนาะ มื้อนี้เรามาเบิ่งบรรยากาศนำกันทุกคน หลังจากคลิปก่อนเนาะบ่าวแมนไชก็ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะบรรยากาศของห้าง ก็ถือว่าเงียบเหงาเนาะมาสุดก่อน แต่ว่ามาสุดนี้มาเทื่อนี้สิเป็นแนวใดติดตามชมกันทุกคนว่ายามเวลาแลงๆแบบนี้สิมีคนหลายหรือบ่ เก้าสองเก้าห้า สี่พันเนาะ ทางด้านนั้นก็สิเป็นด้านหลังของห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ แล้วก็เป็นเขตตลาดหนองจันทุกคน ทางด้านนั้นก็สิเป็นเขตตลาดเช้าเนาะ ตลาดเช้า ในเขตนี้ก็ถือว่าเป็นบ่อนที่มีความเจริญหลายที่สุดอยู่ในเวียงจันทน์ ซึ่งว่าจะมีห้างสรรพสินค้าแล้วก็มีหลายๆอย่างเนาะที่ว่าเป็นเซ็นเตอร์ของ และนี่ก็เป็นทางเข้าด้านหลังของห้างพาร์คสัน เดี๋ยวเราสิย่างเข้าไปทางด้านหลังนี่เนาะ สอดออกไปทางด้านหน้าแล้วออกไปสู่ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ทุกคน พาทุกคนไปเบิ่งหนังเนาะมื้อนี้ก็พาไปเบิ่งโรงหนังว่ามีหนังเข้าหรือบ่เนาะ บรรยากาศเวลาห้าโมงแลงๆก็เปิดอยู่สามชั้นเนาะทุกคน ก็สิมีชั้นใต้ดินแล้วก็ชั้นหนึ่งชั้นสองที่ว่าเปิดทำการเนาะสำหรับสำหรับห้างพาร์คสัน ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนสำหรับผู้คนที่ย่างอยู่ในห้างพาร์คซันเนาะ อยู่ชั้นหนึ่งก็สิประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราสิพาทุกคนย่างออกไปสู่ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะ เนาะชั้นหนึ่งก็สิมีคนอยู่ประมาณนี้ มีลูกค้าอยู่ประมาณนี้
สามารถมาร่วมในกิจกรรมกันได้ในตอนนี้เลยเนาะลูกค้าเนาะนั่นก็คือมาร่วมในกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกดไลค์กดแชร์เพจแล้วถ่ายรูปตัวเองเนาะเช็คอินอยู่ที่งานของพวกเขา
อยู่นี่ก็สิมีบูธ ฟอร์ดเนาะ
Ford Expo ปี สองพันยี่สิบสี่หับไปเลยทันทีบัตรพิซซ่ามูลค่าห้าสิบพันกีบนั่นเองเนาะลูกค้า
เดี๋ยวเราสิไป
เออได้ว่าเขาจัดงานตัวนี้เพื่อให้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมและก็เป็นอีกหนึ่งส่วนลดที่ว่าลูกค้าท่านไหนที่ว่ากำลังมีรถในดวงใจอยู่แล้ว
เบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ทุกคน
คิดว่าสิจะออกรถแล้วในช่วงก่อนปีใหม่ลาวเฮานี้มาจัดกันเลยลูกค้าค่ะแบบนี้ขึ้นเนาะลูกค้าเนาะเออได้ว่างานนี้เฮาก็ได้นำเอารถหลากหลายรุ่นหลากหลายคันใหม่ลูกค้าได้เลือกเบิ่งกัน ลูกค้าสามารถมาเลือกเบิ่งก่อนได้เนาะลูกค้าเนาะมักรุ่นไหนเนาะเป็นพิเศษ ลูกค้าบางท่านเนาะจองไว้แล้วเนาะแต่มาเปลี่ยนใจอยู่งานก็มีเพราะว่ามาเห็นรถคันอื่นงามก่อนอ่าแบบนี้เนาะนั่นก็คือสามารถมาสอบถามทีมงานเซลล์คุณภาพของเราเพิ่มเติมได้
บรรยากาศแลงๆทุกคน
มักรุ่นไหนสนใจ
ทางหน้าก็สิมีเขาเจ้าขายเครื่องประมาณนี้เนาะอยู่
เรื่องของการลองขับ
นี่ก็สิเป็นห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ เดี๋ยวเราไปเข้าไปเบิ่งด้านในเนาะว่าสิเป็นจั่งใดบรรยากาศ มีคนอยู่บ่ ทางหน้าก็สิเป็นตึกใหม่เนาะ เป็นตึกคอนโด แล้วก็อพาร์ตเมนต์ แล้วก็เป็นศูนย์การค้าใหม่ที่ว่าเขาเจ้ายังบ่ทันเปิด เดี๋ยวเข้ามาเบิ่ง นี่เป็นชั้นสามเนาะ ส่วนหลายคนลาวก็บ่มักเข้ามาย่างห้างหรือว่ากินของอยู่ในห้างปานใดทุกคน เพราะว่าราคาอยู่ในห้างมันจะต่างกับอยู่ข้างนอกเนาะ มันจะแตกต่างกับห้างอยู่ไทยเนาะ ห้างอยู่ไทยถือว่าราคาเกือบส่ำกันกับห้างข้างนอกเนาะ แต่ว่าอยู่นี่ค่อนข้างว่าราคาอยากสูง คือน้ำนี่จอกละสามสิบพันเนาะ ถ้าอยู่นอกก็ประมาณอยู่ซาวพัน มันจะต่างกันตั้งสิบพันเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งโปรแกรมหนัง โอ้ ภูพานสะอื้นก็มีแหล้วเนาะ นี่ภูพานสะอื้นทุกคน ภูพานสะอื้นรอบหนึ่งโมงเช้า แล้วก็สิบเจ็ดโมงเนาะ สิบเจ็ดโมงห้าสิบ ถือว่าหนังภูพานสะอื้นเข้าแล้วเนาะ แต่ว่าบรรยากาศของโรงหนังก็คนบ่หลายปานใด ประมาณนี้เนาะทุกคน มื้อหน้าเนาะบ่าวแมนไชจั่งสิพาทุกคนมาเบิ่งหนังภูพานสะอื้นนี่ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งคร่าวๆทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งอีกบรรยากาศอยู่ที่เวียงจันทน์นี่เนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ภายในห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ทุกคน เดี๋ยวบ่าวแมนไชสิพาทุกคนย่างอ้อมแอ้มแถวนี้เนาะ ย่างเบิ่งบรรยากาศอยู่ในเขตแถวเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ แล้วก็หลายๆห้างอยู่ในเขตนี้เนาะ มาเบิ่งบรรยากาศกันทุกคน มาเบิ่งบรรยากาศของเวียงจันทน์ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงยังทุกคน หกโมงยังเนาะ ใกล้ๆสิฮอดหกโมงละ นี่ก็เป็นบรรยากาศการจราจรเวลาห้าหกโมงแลงเนาะ อยู่ที่ถนนเส้นคูเวียงต่อกับตลาดเช้าทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งศูนย์การค้าแห่งใหม่แห่งนี้เนาะ เวียงจันทน์ไลฟ์ เวียงจันทน์ไลฟ์สไตล์บ่ตัวนี้
เดี๋ยวเดินแป๊บนึง
ถือว่าแผนงานของห้างแห่งนี้ก็สิบปีแล้วเนาะ ตั้งแต่แผนงานที่ว่าออกมาสำหรับโครงสร้างของห้างหรือว่าตัวเมืองในเขตนี้ ถือว่าออกมาตั้งแต่ปีสองพันสิบสามแล้วเนาะ แต่ว่าปัจจุบันก็กำลังสำเร็จเนาะในการก่อสร้างตึกตัวนี้ ถ้าจื่อบ่ผิดชื่อของห้างแห่งนี้ชื่อว่า เวียงจันทน์ไลฟ์เซ็นเตอร์เนาะ ก็ถือว่ายังบ่ทันเปิดเนาะ สำหรับห้างแล้วก็ศูนย์การค้าแห่งนี้ ทางหลังก็มีการก่อสร้างกันอีกเติม แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะไปในทิศทางใดเนาะสำหรับนครหลวงเวียงจันทน์นี่ ถ้าว่าการท่องเที่ยว บ่กระเตื้องหรือว่าการท่องเที่ยว บ่ผลดีหลายก็ สิเป็นห้างที่ว่า แบบ โล่งคือเก่าเนาะ ก็สิเป็นห้างที่เงียบเหงาคือเก่าถ้าว่า ถ้าว่าการท่องเที่ยว ถ้าว่า นักท่องเที่ยวบ่เข้ามาในประเทศหลาย อ่าทุกคนและสำหรับในคลิปนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการพาเลาะเบิ่งเลาะชมเวียงจันทน์เนาะในอีกมุมหนึ่งของมื้อนี้ทุกคนก็พาทุกคนได้มาชมบรรยากาศของห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์แล้วก็พาร์คซันเนาะในเวลาแลงๆแบบนี้ทุกคน และสำหรับผู้ใดที่ว่าอยาก สนับสนุนหรือให้กำลังใจก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันหรือว่าจะกดปุ่ม Super Thanks เนาะเพื่อเป็นค่าน้ำมันค่าเดินทางให้กันเนาะทุกคน และสำหรับในตอนนี้บ่าวแมนไชก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบใจและก็สบายดีกันเบิดสุขุทุกคนที่ ชมคลิปจนจบทุกคนบ๊ายบาย